วันพันช์แมนในตอนที่ 181 การต่อสู้ที่ดุเดือดของผัวเมียคู่นี้ทัตสึมากิปะทะกับไซตามะกับกกนน้อยของเธอเอง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพันแมนทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวันพันแมนนะครับในตอนที่ 181 นะครับเป็นอีกหนึ่งตอนของการต่อสู้ของผัวเมีย และก็เป็นการที่เรานั้นจะได้เห็นนะครับกกนน้อยๆนะครับของทัตสึมากิแล้วนะครับแหมดูเหมือนพวกโรคจิตเลยใช่ไหมแต่เจ๊แกโชว์ของแกเองนะโอเค เพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับกดแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคอมเมนต์มาเยอะๆด้วยโดยเหตุการณ์ของวันพันแมนในตอนที่ 181 ถูกเริ่มต้นขึ้น โดยจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ทัตสึมากินั้นนะครับได้พุ่งโจมตีเข้าใส่ไซตามะ จึงทำให้ในตอนนี้ร่างของไซตามะนั้นพุ่งชนตึกนะครับรัวๆเลยนะครับทะลุไป 3-4 ตึกเลย เล่นเอาหน้ากากหวานที่อยู่แถวนั้นนะครับถึงกับอีหยังวะเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันมีอะไรกันนะครับที่สามารถพุ่งชนตึกได้ขนาดนั้น โดยในตอนนี้ไซตามะนั้นสามารถตั้งหลักนะครับในการตั้งรับนะครับทัตสึมากิได้แล้วเขาอยู่บนตึก ส่วนทัตสึมากินั้นลอยอยู่เหนือฟ้านะครับไซตามะก็เลยบอกทัตสึมากิเลยแหละว่านี่เรามาไกลจากที่ที่เราอยู่เนี่ยไกลมากโขแล้วนะเรากลับไปที่เดิมกันเถอะทัตสึมากิไม่ได้ยินแบบนั้นนะครับจากที่ลอยอยู่เหนือฟ้านะครับก็มาอยู่ตรงหน้าของไซตามะแล้วก็พูดเลยแหละว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วล่ะไซตามะก็ออกแนวงงๆหน่อยแหละครับว่าตอนแรกเนี่ยดูเหมือนไม่เชื่อฟังอะไรเลย แต่ตอนนี้เนี่ยเชื่อฟังง่ายเสียเหลือเกิน แต่โอเคไม่เป็นไรงั้นไปกันเถอะและเขานั้นก็หันหลังให้กับทัตสึมากินะครับแล้วก็ชี้แหละว่าว่าแต่ว่าเนี่ยสมาคมเนี่ยอยู่ทางไหนกันล่ะเนี่ยซึ่งไซตามะนั้นนะครับชี้ไปผิดทิศผิดทางนะครับทัตสึมากินั้นก็เลยแก้แค้นไซตามะโดยจับหัวไซตามะนั้นนะครับกระแทกลงไปที่พื้นนะครับแล้วก็รูดไปนะครับกับพื้นเลย แล้วก็บอกแหละว่าเดี๋ยวฉันจะพานายไปที่สมาคมฮีโร่เองไซตามะนะครับที่หน้าในตอนนี้เนี่ยก็คือครูดไปกับพื้นเลยนะครับแทนที่พี่แกจะบ่นเจ็บพี่แกนะครับบ่นแล้วครับว่าเนี่ยแล้วหัวของฉันเนี่ยจะเป็นแผลเป็นหรือเปล่าเนี่ยถ้าแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมของฉันไม่ขึ้นนะ แต่ในระหว่างนั้นเองทัตสึมากินั้นนะครับรู้ได้แหละว่ามีใครบางคนนั้นกำลังไล่ตามเธออยู่นะครับด้วยความเร็วที่สูงมากๆเลย แต่เธอนั้นยังไม่แน่ใจเลยครับว่าเป็น monster นะครับหรือว่าเป็นฮีโร่กันแน่ ซึ่งปรากฏว่าบุคคลที่ปรากฏตัวนั้น เป็นคนที่พวกเรานั้นรู้จักกันดีนะครับก็คือโซนิกนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับโซนิกนั้นไม่ได้มาขอลายเซ็นทัตสึมากิแน่ๆนะครับโดยโซนิกนั้นยังมีเป้าหมายเดิมเป้าหมายเดียวของเขาก็คือต้องการไล่ล่าไซตามะนะครับโดยเขาก็พูดเลยแหละครับว่าไอคนหน้าตายด้านที่ถูกลากไปกับพื้นนั้นน่ะคงจะเป็นใครไม่ได้หรอกนอกจากเจ้านั่นฉันน่ะเป็นคนรู้จักเจ้านั่นดี ขอชีวิตแกให้กับฉันเถอะนะและเขาก็ปาดาวกระจายนะครับที่ติดระเบิดนะครับเข้าใส่ไซตามะนะครับแล้วก็ทัตสึมากิในทันที เป็นไปไม่ได้หรอกที่พวกแกนั้นจะสามารถหนีดาวกระจายติดตามของฉันได้ แต่ปรากฏว่าทัตสึมากินั้นเหนือฉันมากกว่า เธอใช้พลังจิตของเธอนะครับในการคุมดาวกระจายนะครับของโซนิกและทำให้ดาวกระจายนั้นนะครับกระเด็นกลับเข้าใส่โซนิกในทันทีโซนิกนั้นใช้ความเร็วของตัวเองหลบการโจมตีนั้นได้นะครับพร้อมกับหน้าของตัวเองที่เหวอด้วยเช่นกัน ที่เห็นทัตสึมากินั้นนะครับสามารถตอบโต้ตนเองได้นะครับและเขานั้นนะครับก็หลบนะครับดาวกระจายของตนเองใหญ่เลย หลบดิจิตอลนะครับยิ่งกว่านักเตะเซี่ยวลิมยี่เสียอีก โดยตอนแรกเนี่ยโซนิกนั้นเนี่ยจะหลบนะครับดาวกระจายของตัวเองที่พุ่งกลับมาได้แล้ว แต่ปรากฏว่าพี่แกนั้นดันไปลื่นนะครับเหยียบขี้หมาเข้าให้ จึงทำให้เสียหลักโดนดาวกระจายระเบิดของตนเองนั้นระเบิดเข้าใส่ตนเองแบบเต็มๆเลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรจะขายขี้หน้าเลยนะสำหรับพี่โซนิกของเราจนในท้ายที่สุดทัตสึมากินั้นได้ลากหัวนะครับของไซตามะนะครับมาใกล้ที่พักของเขาได้แล้วไซตามะก็เลยใช้ความแข็งแกร่งของตนเองนะครับดีดตัวเองออกจากทัตสึมากิในทันทีโดยทัตสึมากิในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะโกรธไซตามะนะครับ feel แบบว่าไซตามะนั้นเนี่ยพูดจาดูถูกเธอทั้งที่เธอนั้นนะครับมีตำแหน่งนะครับหรืออันดับเนี่ยที่เหนือกว่าไซตามะเสียอีกนะครับและทัตสึมากิก็บอกแหละครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอนั้นทำการทดสอบไซตามะต่างหากล่ะว่าแข็งแกร่งเพียงพอหรือเปล่าพลังที่ฉันใช้ทั้งหมดกับนายเนี่ยมันยังไม่เต็มอัตราต่างหากล่ะนายอยากให้ฉันเอาจริงถึงขั้นตายเลยหรือไงฮะไอ้เจ้าโล้นไซตามะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ทำสีหน้าเย็นชาตามสไตล์พี่แกนะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เอาจริงสักทีสิอยากจะเห็นเหมือนกันทัตสึมากิเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ทำสีหน้าเขินๆนะครับเลยดูเหมือนว่านะครับจะตื่นเต้นด้วยล่ะที่จะได้จัดหนักจัดเต็มนะครับใส่ไซตามะแล้วก็อย่าเข้าใจผิดนะครับจะหนักจะเต็มคืออะไรนะครับหมายถึงกระทืบกันนะเหตุการณ์ถูกตัดไปที่เจ้าพวกปีศาจกรุ๊ปในตอนนี้โดยพวกเขานั้นนะครับอยู่ใต้สุดเลยนะครับของฐานทัพสมาคมฮีโร่ในตอนนี้พวกเขานั้นเริ่มนะครับที่ตัดสินใจนะครับในการถอดเสื้อคลุมของตนเองออกโดยบางคนนั้นนะครับก็รู้สึกโกรธนะครับในนายหญิงอย่างฟุบุกิแหละครับว่านายหญิงฟุบุกินั้นอยากจะอยู่ก็อยู่อยากจะไปก็ไปอยู่ดีๆจะยุบแก๊งออกนะครับทั้งที่พวกเขานั้นก็จงรักภักดีนะครับต่อนายหญิงฟุบุกิมาโดยตลอดเลยแต่สิ่งที่นายหญิงฟุบุกิทำในตอนนี้เหมือนเป็นการดูถูกพวกเขาแต่ลิลลี่นั้นนะครับก็ได้ตะโกนนะครับแล้วก็เตือนสติทุกคนไว้นี่พวกนายเนี่ยใจเย็นๆหน่อยซินายหญิงเนี่ยแค่ตักเตือนในสิ่งที่พวกนายหรือพวกฉันเนี่ยผิดพลาดเท่านั้นเองพวกนายเนี่ยก็ฟังนายหญิงหน่อยเถอะยังไงก็แล้วแต่นายหญิงเนี่ยต้องมีเหตุผลดีๆในการทำอะไรแบบนั้นแน่นอนอย่าด่วนตัดสินใจไปหน่อยเลยแต่คนในกลุ่มอย่างคนตานั้นกลับไม่ถอดใจในตัวของนายหญิงของตนเองนะครับโดยเขานั้นพยายามจะปีนบันไดขึ้นไปนะครับเพื่อไปหานายหญิงฉันว่าพวกนายเนี่ยควรแสดงให้นายหญิงรู้นะว่าพวกเรานั้นจงรักภักดีต่อนายหญิงมากแค่ไหนพวกเรานั้นคือคนจริงพวกเราภักดีต่อนายหญิงมาโดยตลอดเลยเราจงไปแสดงความภักดีของเราให้นายหญิงได้เห็นดีกว่าให้ท่านนั้นได้รับรู้ถึงความจริงใจของพวกเราถึงแม้ว่ากลุ่มของเรานั้นจะถูกยุบไปแล้วก็ตามทีเถอะแต่เรานั้นยังมีความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีต่อนายหญิงเราไปแสดงพลังตรงนี้ให้นายหญิงได้เห็นกันเถอะว่าพวกเรานั้นจงรักภักดีต่อนายหญิงของพวกเรามากน้อยมากแค่ไหนเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฟุบุกินะครับที่ขึ้นมาข้างบนในตอนนี้เธอนั้นถึงกับตกใจเลยกับภาพเบื้องหน้าที่เธอได้เห็นนะครับมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับแม้อาจจะดูน้อยไปนะครับเอาเป็นว่าระเบิดภูเขาเผาจักรวาลเลยดีกว่านะครับคือพลังมันรุนแรงมากๆเลยที่อยู่เบื้องหน้าฟุบุกิในตอนนี้กับการปะทะกันนะครับของไซตามะและทัตสึมากิและความเร็วการต่อสู้นะครับจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นพุ่งทะลุนะครับไปด้านหลังนะครับของฟุบุกิด้วยความเร็วสูงเลยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่คิงนะครับที่กำลังกดออดนะครับอยู่หน้าห้องของไซตามะอยู่ไซตามะไซตามะไซตามะอยู่ไหมเนี่ยมากี่ครั้งกี่ทีก็ไม่เคยอยู่เลยฉันเนี่ยจะหนีไปก็ไม่ได้เกิดแผ่นดินไหวลงลิฟต์ก็ไม่ได้ไซตามะออกมาหน่อยเร็วนี่มันก็ห้องของคุณนะแต่ทำไมผมมาหาคุณยังไงเนี่ยคุณก็ไม่อยู่สักทีนะคุณไซตามะ และอยู่ดีๆนะครับไซตามะพี่แกนั้นนะครับก็ทะลุกำแพงออกมานะครับเล่นเอาคิงนั้นถึงกับหน้าเหวอเลยคุณไซตามะทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้ล่ะอ๋อคิงเหรอแต่ว่าค่อยคุยทีหลังละกันพอดีติดธุระอยู่นะพอดีมียายผู้หญิงหัวเขียวเนี่ยกำลังไล่ล่าฉันอยู่นะชื่อว่าทัตสึมากินะคิงนะครับเมื่อได้ยินทัตสึมากินะครับก็เหลือหลาใหญ่เลยนะครับและทันใดนั้นเองนะครับก็เห็นร่างของทัตสึมากินั้นพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อจะจัดการไซตามะนะครับเล่นเอาคิงนั้นนะครับถึงกับตกใจสุดๆเลยและทันใดนั้นเองนะครับสิ่งที่คิงได้เห็นนั้นเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นการเฉลยแล้วแหละครับว่าสรุปแล้วทัตสึมากินั้นใส่กกนหรือเปล่านะครับสรุปเจ๊แกใส่กกนนะไม่ได้แพมเพิร์ดด้วยนะครับจึงทำให้คิงนั้นเห็นของดีเห็นกางเกงในของทัตสึมากินะครับแล้วก็เป็นการจบตอนไปนะครับด้วยความงงสุดๆเลยของคิงแหละครับว่ามันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นกันวะเนี่ยไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันทะเลาะกันหรือมันตีกันหรือทำอะไรกันแน่นะครับทำไมมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมขนาดนี้แล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพันแมนในตอนที่181นะครับเป็นการตีกันของผัวเมียอีกแล้วนะครับถือว่าเป็นศึกการต่อสู้ที่ยาวนานแต่ไม่รู้สึกเบื่อเลยนะครับยิ่งชอบเลยช็อตที่โซนิกมานะครับเหยียบขี้นะครับก็เลยพลาดไปก็ถือว่าเป็นความฮาและกันของวันพันแมนและเพื่อนๆมีความคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับตอนนี้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับจริงๆตอนเนี้ยตอนแรกกะจะลงตั้งแต่เช้าแล้วแต่ติดว่าลงวันพีชก่อนนะครับก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นลงตอนเย็นละกันนะครับเผื่อใครที่เลิกงานมากลับงานมากลับมาจากโรงเรียนได้รับชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ